สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่าน แล้วก็ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ครับ หลวงพ่อรวยกำลังดัง ช่วงที่ผ่านมาออกเหรียญพันรวยพันล้าน2นะครับ แล้วผมก็เลยหันไปเห็นเหรียญหนึ่งในตู้ครับผม ก็คือเหรียญกฐินปี64ครับ อยากจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยทำออกมา เป็นเหรียญพระราชทานจากในหลวงร10นะครับ แล้วก็มีวัตถุประสงค์อะไรในการทำเหรียญรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังครับผมในช่วงหยิบพระมาเล่าครับผม เหรียญกฐินพระราชทานปี 2564 ครับผม หรือเรียกกันว่าเหรียญกฐินปี 64 ครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆกับเหรียญ รวยยั่งยืนนะครับ ที่เป็นเหรียญทรงแอปเปิลนะครับผม แต่ที่แตกต่างก็คือ ด้านบนครับ ที่แตกต่างก็คือด้านบนตรงนี้ครับ เหรียญรวยยั่งยืนจะเป็นวงกลมใช่ไหมครับ แต่เหรียญนี้จะมีโลโก้ หลวงพ่อรวยอยู่ครับ แล้วก็เป็นซุ้มด้านบนครับผม เหรียญรุ่นนี้เนี่ยสร้างมา เยอะมากแค่ไหน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับผม เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญพระราชทาน กฐินพระราชทานจากในหลวงร10นะครับผม ซึ่งทำออกมามีทั้งหมด3อย่างครับ ก็คือ อย่างแรกเนี่ยก็เป็นเหรียญเงินยาแดงครับ สร้างทั้งหมด 1,000 เหรียญ ก็คือทำบุญ 200 บาท ได้เหรียญ1เหรียญครับผม แล้วก็ เหรียญเงิน หน้าน้ำเงินครับ ขอบแดงก็อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับผม ก็ทำมาทั้งหมด 1,000 เหรียญเหมือนกันครับผม บริจาคเงิน 2,000 บาทครับผม ต่อมาครับในชุดก็จะมีกระไหล่ทองลงยาแดงครับ สร้างมา 1,500 เหรียญครับผม ทำบุญ 500 บาทครับผม แล้วก็ กระไหล่ลงยาน้ำเงินครับ 1,500 เหรียญเหมือนกัน ทำบุญ 500 บาทครับผม ต่อมาครับก็จะมีรายการที่เป็นเลท ลงยาน้ำเงินครับผม เป็นเลท3บาท1เส้นนะครับผม ในชุดเนี่ยก็จะแถมเหรียญกฐินทองฝาบาทไปให้ด้วยครับผม ในชุดจะมีทั้งหมด 30 เหรียญครับผม โอ้โห ชุดเลทนี่คุ้มนะครับผม แล้วก็ต่อมาครับก็จะเป็นเหรียญทรงแอปเปิลทองคำครับผม ก็เป็นเหรียญแบบนี้แหละครับ แต่ว่าเป็นทองคำครับผม ทำบุญนะครับ 45,000 บาทครับผม จะสร้างไม่เกิน 299 เหรียญครับผม ถ้าสั่งจองเหรียญแบบนี้ที่เป็นทองคำอ่ะ ก็จะแถม เหรียญเงินลงยาเขียว ให้1เหรียญครับผม แล้วอีกอันนึงก็คือหัวเลดครับผมทำบุญ 50,000 บาทครับ สร้างไม่เกิน299หัวครับผมรับแอปเปิล เนื้อเงินรับเหรียญแอปเปิลหน้าเขียวเหมือนกันครับ1เหรียญ ก็ถือว่าสร้างน้อยครับกฐินรุ่นนี้ครับผมแล้วก็ ราคาเล่นกันแรงค่อนข้างพอสมควรเลยครับผมเนื้อเงินที่เห็นตอนนี้เนี่ย เล่นกันประมาณ 4,000 กว่าบาทครับ 4,000 กว่าบาท ปิดมาเมื่อวานครับผม เมื่อวานผมปิดกันในเว็บนะครับ 4,000 กว่าบาท วัตถุประสงค์ในการสร้างเหรียญรุ่นนี้คืออะไรครับวัตถุประสงค์ในการสร้างเหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็คือ บูรณะปฏิสังขรณ์ภายในวัดครับผม ภายในวัดตะโกนะครับผมแล้วก็สมทบทุนสร้างอนุสรณ์100 ปีครับผมหลวงพ่อรวยครับผมถ้าทุกคนได้เข้าไป ทางที่จอดรถนะครับผมจะเห็นหลวงพ่อรวยองค์ใหญ่ๆองค์สีดำๆอ่ะ นั่นแหละครับคือเป็นอุทยานหลวงพ่อรวย100 ปีนะครับผมอันนั้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือซื้อที่ดินครับผมวัตถุประสงค์อีกอันนึง ต่อมาครับวัตถุประสงค์ ก็คือถวายทุนการศึกษาพระภิกษุสามเณรครับผมโอ้โห แล้วสุดท้ายครับผมสมทบทุน โครงการปันน้ำใจสู้โควิด 2019 ครับผมโอ้โหพิธีดีพิธีเจตนาการสร้างดีมากครับผมแล้ว เป็นที่ยอมรับสากลครับว่าเหรียญหลวงพ่อรวยเนี่ยมีเมื่อไหร่ไม่จนแน่นอนครับผม ศิษยานุศิษย์ได้หลวงพ่อรวยไปขัดสนยังไงหลวงพ่อท่านช่วยแน่นอนครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูลักษณะเหรียญกันชัดๆนะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญ ลงยาน้ำเงินขอบแดงนะครับผม ดูกันชัดๆครับ เอ๊ะภาพไม่ชัด เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับ นี่ จมูกมีโดนนิดนึงนะครับ นี่ครับก็จะเป็นหลวงพ่อรวยท่านนั่ง อยู่บนไก่นะครับผมไก่2ตัวด้านล่างครับ แล้วก็ด้านบนมีโลโก้รวยครับเป็นซุ้มครับผมจะแตกต่างจากรวยยั่งยืนก็คือรวยยั่งยืนจะเป็นวงกลม ด้านบนด้านขอบจะเขียนวัดตะโกอำเภอภาชีครับ นี่ครับ หลวงพ่อรวยปราสาทิโกครับผมโอเคมาดูด้านหลังกันครับด้านหลังเนี่ยก็น่าสนใจครับเพราะว่า รูปแบบในการออกแบบเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะ ทำเป็นพานแล้วด้านบนก็จะเป็นจีวรนะครับก็คือการถวายกฐินพระราชทาน นะครับผมสัญลักษณ์อันนี้นะครับแล้วก็มีตอกโค้ดรวยครับผมแล้วก็ตอกเลขนะครับผม แล้วก็ด้านล่างเป็นไก่2ตัวครับ แล้วก็จะมีเขียนว่าอาอู่ตรงนี้ครับผม บนถุงเงินนะครับผม ตรงถุงเงิน รวมๆแล้วดูสวยงามครับ ตอนนี้ก็เล่นกันแรงพอสมควรครับ เพราะด้วยเหตุด้วยว่าเป็นเหรียญรุ่นที่สร้างน้อย แล้วก็คน ตามหากันเยอะครับผม เดี๋ยวอนาคตเนี่ย แรงยังไง เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังกันอีกทีนึงครับ ตอนนี้เนี่ยพระออกใหม่ ราคาก็แรงไปตามกระแสตามยุคนะครับผม แต่เรื่องตำหนิเนี่ย ผมคิดว่าเหรียญนี้ยังคงยังไม่มีปลอมออกมาครับผม ณ วันนี้ครับ วันที่ 5 มกราคม 2565 คงยังไม่มีใครปลอมออกมาแน่นอนครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรเรามาติดตามกันดูอีกทีครับ วันนี้สวัสดีครับ